เจมส์ มาร์ซุปตาร์นักกอล์ฟแท็กทีมอาร์ต มารุตชวนเยาวชนโชว์วงสวิง บริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดโดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างชวนเจมส์ มาร์ซุปตาร์ผู้มุ่งมั่นในกีฬากอล์ฟมาอย่างต่อเนื่อง และยูทูบเบอร์นักกอล์ฟชื่อดังเจ้าของช่องกอล์ฟอันดับต้นๆของไทยอาร์ต มารุตชื่นชมบูรณ์ร่วมด้วยโปรกอล์ฟระดับประเทศ เข้าร่วมงานเปิดตัวโครงการช้าง Thailand Junior Golf Circuit 2025 รายการแข่งขันกอล์ฟระดับประเทศที่สร้างเยาวชน สู่โปรกอล์ฟระดับโลกโดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมุ่งมั่นและทุ่มเทในการพัฒนาและยกระดับกีฬากอล์ฟในประเทศไทย โดยเริ่มสร้างรากฐานตั้งแต่ระดับเยาวชน เปิดโอกาสให้น้องๆนักกอล์ฟทั่วประเทศได้มีเวทีแข่งขัน เพื่อปูทางสู่การเป็นนักกอล์ฟอาชีพในอนาคตสำหรับงานนี้ Exclusive มาก ๆ จัดขึ้นที่ช้างแคนวาส at One Bangkok โดยมีเจมส์ มาร์ซุปตาร์หนุ่มนักกอล์ฟเปิดใจเล่าเส้นทางวงสวิงของตัวเองที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในกีฬากอล์ฟมาตั้งแต่วันนี้จึงขอมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ ร่วมกับอาร์ต มารุตชื่นชมบูรณ์เจ้าของช่อง YouTube สอนเล่นกอล์ฟที่มีผู้ติดตามมากมายจนเป็นที่รู้จักในแวดวงกอล์ฟและทั้งคู่ขอท้าประชันวงสวิงกับ2โปรกอล์ฟตัวจริงในกิจกรรม ดาราท้าดวลโปร ทั้งโปรฟีเวอร์นิติธรทิพพงษ์และโปรนิง เนมิตราจันตนาเขตจากโครงการช้าง Thailand Junior Golf Clinic เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้นักกอล์ฟเยาวชนที่อยาก turn pro ในอนาคต เจมส์ มาร์กล่าวว่า ผมเริ่มเล่นกอล์ฟมาตั้งแต่อายุ 3 ขวบจนได้เป็นนักกีฬากอล์ฟเยาวชนทีมโรงเรียนที่ฮ่องกง รุ่นอายุ 12-15 ปี และยังเล่นต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน รวมเวลาก็เกือบเกือบ 30 ปีแล้วครับ เรียกได้ว่าเป็นกีฬาที่ผมรักเป็นชีวิตจิตใจ เพราะเป็นกีฬาที่ฝึกทั้งร่างกายสมาธิวินัยและเป็นการ challenge กับตัวเองวันนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้รับเกียรติเป็นแขกรับเชิญจากทางน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ร่วมงานเปิดโครงการช้าง Thailand Junior Golf Circuit 2025 เพื่อร่วมสร้าง passion ให้กับน้องๆเยาวชนที่ชื่นชอบกอล์ฟและอยากเป็นโปรกอล์ฟในอนาคตน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกเข้าโครงการ ก็จะได้เข้าร่วมอบรมพัฒนาทักษะกอล์ฟหลักสูตรเข้มข้นช้าง Thailand Junior Golf Clinic กับโค้ชชั้นแนวหน้าผมเชื่อว่าน้องๆจะได้รับทั้งความรู้เทคนิคและประสบการณ์ที่ดีกลับไปแน่นอนครับ สำหรับการแข่งขันสนามแรกวันที่ 29-30 มีนาคม 2568 นี้ที่สนามอัลไพน์กอล์ฟรีสอร์ทเชียงใหม่จังหวัดลำพูนผมก็จะไปเจอและให้กำลังใจน้องๆด้วยเตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาเจอกันนะครับ ด้านอาร์ต มารุตกล่าวว่า ผมเริ่มเล่นกอล์ฟโดยได้แรงบันดาลใจมาจากคุณพ่อ จนปัจจุบันผมได้เปิดช่อง YouTube Art A แชร์ moment และประสบการณ์การเล่นกอล์ฟเพื่อช่วยให้กีฬากอล์ฟเข้าใจได้ง่ายขึ้น ต้องบอกเลยว่าโครงช้าง Thailand Junior Golf Circuit เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนได้มีเวทีแข่งขันที่ท้าทายต่อยอดสู่โปรกอล์ฟระดับอาชีพ จึงอยากเชิญชวนเยาวชนนักกอล์ฟเข้าร่วมแข่งขันในรายการดังกล่าว โดยน้องๆที่ได้เข้ามาแข่งขันจะเหมือนได้มาเตรียมความพร้อม ฝึกฝนและพัฒนาศักยภาพในทัวร์นาเมนต์ที่มีมาตรฐานการแข่งขันแบบเดียวกับระดับอาชีพเลยครับ การแข่งขันโครงการช้างไทยแลนด์จูเนียร์กอล์ฟเซอร์กิต 2025 โดยบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดโดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง เดินหน้าต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 11 โดยเป็นการแข่งขันเพื่อเฟ้นหานักกอล์ฟเยาวชนฝีมือดีทั้งชายและหญิงใน 3 รุ่นอายุที่ใช้รูปแบบการแข่งขันแบบทัวร์นาเมนต์มืออาชีพ พัฒนาต่อยอดทักษะต่อในโครงการช้างไทยแลนด์จูเนียร์กอล์ฟคลินิกและปั้นเยาวชน สู่เส้นทางนักกอล์ฟระดับโลก ซึ่งจะเริ่มประเดิมแข่งขันสนามแรกในวันที่ 29-30 มีนาคม 2568 ณ สนามอัลไพน์กอล์ฟรีสอร์ทเชียงใหม่จังหวัดลำพูน ติดตามรายละเอียดการสมัครเข้าร่วมแข่งขันและข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่ Facebook ช้างกอล์ฟคลับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมช้างไทยแลนด์จูเนียร์กอล์ฟเซอร์กิต เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสร้างกอล์ฟเยาวชนระดับประเทศสู่โปรกอล์ฟระดับโลก